อังคูเฉมิวินาสกาเรนะอิวินาสกาเรนะสังฆังคุเฉมิสังฆังคุเฉมิสัมมาสมโภคภาวาอรหันตมาคุโสภควาธังฆวันติวาเทมีพุทธังสรตนตังอธิวาเทมีสวากขาโตภควตาธมฺโมสวากขาโตภควตาธมฺโมธรรมํนมัสสามิธรรมํนมัสสามิ <Nik> <pu> <N> สุปฏิปันโนภะทโตสาวกสังโฆสปันนากสังโังนามิังฆนามินโมตัสสะทโะโตสัมมาสัมนกะุโตนะมาโมสัมมสัมพุสสะะยังันติสุสุลันะกายะติสรินะ นะโมตัสสะสัทธาวะโตอะระหะโตสัมมาตัมพุทธะนะโมตัสสะภะท่วะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ